สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับผม ชุดนี้ก็ ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องอย่างดีเลยนะครับ กันกระแทกหูใหญ่หนาแข็งแรงนะครับผม เพราะแบตมีน้ำหนักมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้องยกทีละสองคนนะครับผม นี่นะครับ ยกคนเดียวนี่ไม่ไหวครับผม ยกทีละสองคนนะครับผม ตัวนี้ ก็สำหรับออกภาคสนามนะครับ หรือว่าจะเอาติดบ้านก็ได้นะครับผม นี่นะครับ แพ็คแบบนี้ก็ดูไม่น่ากลัวนะครับผม นะครับ นี่เป็นกล่องอย่างดีเลยนะครับผม หูหิ้วใหญ่หนาแข็งแรงครับ ยกทีละสองคนนะครับผม เพราะแบตมีน้ำหนักเยอะนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มี ยี่สิบแปด โวลต์ เต็ม สองร้อย แอมป์แล้วนะครับ อันนี้ก็ สำหรับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม ติดให้ด้วยนะครับ ก็มาดูภายในกล่องกันนะครับผม ตัวนี้จะเอาไปออกภาคสนามนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์นะครับผม ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะใช้อยู่ แปด ก้อนด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ Active Balance นะครับผม ตัวนี้ก็ บี เอ็ม เอส ขนาด สองร้อย แอมป์นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้จะเอาไป ต่อเครื่องเชื่อมนะครับผม ภาคสนามนะครับ สำหรับ ยกไป นอกพื้นที่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ ขั้วนะครับ ขั้วออกจากแบตนะครับผม ตัวนี้ก็ ซี ที meter วัดกระแสนะครับ วัดแอมป์ใช้แอมป์ชาร์จนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ น้ำหนักกล่องนี้เกือบ สี่สิบ กิโลนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาวัด ขนาดกล่องให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ความยาวของกล่องนะครับผม เกือบ หกสิบ เซนนะครับ หกสิบ เซน ครับ ความกว้างนะครับผม ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซน ความหนาของกล่องนะครับผม อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สำหรับออก ภาคสนามนะครับผม นะครับ แบตเตอรี่ก็แพ็ครัดติดกล่องอย่างดีเลยนะครับ นะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับผม นี่ กล่องใบนี้ก็จะมีที่ปิดอยู่ สี่ จุดนะครับผม ปิดด้านหน้า สอง จุดนะครับ ด้านข้างอีกนะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างนี้อีก ยกก็ทีละ สองคนนะครับนี่นะครับ มีหูซ้ายหูขวานะครับผมนี่นะครับ นี่นะ โอเคครับ ใครอยากได้กล่องแบบนี้ก็ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ